มีใครเคยเห็นแบบนี้บ้างคะ ข้อความแบบนี้ ถ้าเห็นแล้วแจ้งเตือนแล้วมีความสุขมากๆนะคะ เราจะเช็คได้ตรงไหนว่าการแจ้งเตือนแบบนี้จะอยู่ที่ตรงไหนนะคะ จะดูตรงที่ใต้คลิปเราที่เราโพสต์คลิปยาวนะคะ จะมีคำว่าดูข้อมูลเชิงลึกและโฆษณาใต้คลิปของเรานะคะ ข้อดีในการรับการแจ้งเตือนแบบนี้ เยี่ยมไปเลย นี่คือหนึ่งในวิดีโอของคุณที่มียอดเข้าถึงมากที่สุด แชร์ส่วนที่ดีที่สุดในวิดีโอของคุณเป็นคลิปเรียว และเข้าถึงผู้คนได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็จะมีข้างล่างบอกว่าสร้างคลิปเรียว จุดนี้เราสามารถนำเนื้อหาบางส่วนไปทำเป็นคลิปเรียวได้นะคะ ส่วนข้อดีก็คือจะได้รับการเข้าถึงได้ดียิ่งขึ้น และมี Impression ที่ดีมากยิ่งขึ้น เปิดค่าการมองเห็นได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่คือข้อมูลที่เรานำไปวิเคราะห์ว่าเราจะต้องทำคลิปไปในแนวทางไหน บางคนชอบอาหาร หรือบางคนชอบการแชร์ประสบการณ์ หรือบางคนชอบการเกษตร ให้เราเข้าไปดูข้อความข้อมูลเชิงลึกว่าระบบแจ้งเตือนมาเป็นหลอดไฟสีฟ้าแบบนี้หรือไม่ หากระบบแจ้งเตือนมาแบบนี้ แสดงว่าแนวทางในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ ก็จะไปในแนวทางของที่เราถนัดเชิงที่เราถนัดนะคะ ส่วนของอุ๋งอิ๋งก็จะเป็นไปแนวทางเชิงเทคนิคนะคะทุกคน เพราะเชิงเทคนิคต่างๆ จะขึ้นรูปหลอดไฟสีฟ้าแบบนี้ทุกคลิปเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปอุ๋งอิ๋งและมีการคอมเมนต์ การกดไลค์กดแชร์ให้อุ๋งอิ๋งได้ และมีการเข้าถึงได้เป็นอย่างดี ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมเข้าไปดูข้อมูลเชิงลึกและโฆษณาใต้คลิปยาวที่เราโพสต์ลงไปในช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการวิเคราะห์ว่าเราจะต้องสร้างคอนเทนต์หรือสร้างไลฟ์สไตล์ของเราในรูปแบบไหน หากขึ้นรูปแบบนี้เป็นหลอดไฟสีฟ้า ให้เพื่อนๆนำคลิปที่เป็นแนวทางที่เราถนัดนำมาลงให้ได้มากที่สุดนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้เจอข้อความแจ้งเตือนแบบนี้ ให้ลงคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ และลองศึกษาเชิงเทคนิคดูว่าเราถนัดไปในแนวทางไหน หากเราถนัดในแนวทางเกษตร ก็ให้ในลงไปในแนวทางเกษตรนะคะ หากเราถนัดในแนวทางการทำอาหาร ก็ลงไปในแนวทางการทำอาหารนะคะ และหากใครที่ชอบแชร์ประสบการณ์หรือเทคนิคต่างๆ ในการทำคลิปสั้นและคลิปยาว ก็ให้เน้นไปทางเทคนิคนะคะทุกๆคน ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ